สวัสดีค่ะ พบกับเมลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูแกงเห็ดใส่ผักติ้ว เป็นเมนูแกงเห็ดแบบบ้านๆนะคะ รับรองซดคล่องคอแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีแม่ลุงใช้เป็นเห็ดขอนนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนู ชอบกินเห็ดอะไรก็ซื้อมาตามชอบได้เลย แล้วก็ผักติ้ว ใบแมงลัก ตะไคร้ซอยนะคะ หอมแดง พริก ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ขั้นตอนแรกเราก็จะนำผักติ้วมาเด็ดเตรียมไว้นะคะ พยายามเด็ดเอาใบกลางๆจนถึงยอดอ่อนนะคะ อย่าเอาใบแก่ สรรพคุณของผักติ้วนะคะ ยอดอ่อน ใบอ่อน ดอกเถานะคะ ก็จะช่วยขับลม และอีกอย่างสรรพคุณก็จะช่วยบำรุงเลือดฟอกเลือดได้ด้วย ผักติ้วจะมีรสชาติที่ฝาดนิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีความเปรี้ยว มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ส่วนมากเขาเอามาแกงใส่เห็ดหรือว่าใส่ต้มปลา ในส่วนของใบแมงลักนะคะ ของแม่ลุงก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ ซื้อมาตั้งแต่ <laughs> เมื่อวานแล้วนะคะ ใบแมงลักก็จะเหี่ยวหน่อย ภาคกลางจะเรียกว่าใบแมงลักนะคะ ภาคอีสานก็จะเรียกว่าผักอีตู่ วันนี้แม่ลุงใช้เห็ดสองตัวนะคะ ทุกคนก็จะมีเห็ดขอนแล้วก็เห็ดหูหนู หรือถ้าชอบเห็ดอะไรซื้อมาใส่แกงรวมกันได้เลย เห็ดหูหนูถ้าชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็เอามาหั่นให้ชิ้นเล็กลง ล้างให้สะอาดดีซะก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีพริกจินดาแดง หอมแดง ตะไคร้ซอย ถ้าเพื่อนๆมีเกลือแกงก็ใส่ลงไปด้วยสักหน่อยนึงค่ะ แต่พอดีเกลือแกงที่บ้านแม่ลุงหมดก็เลยไม่ได้ใส่ พอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องแกงลงไป ปรุงรสชาติไว้เลยค่ะ ใส่เป็นผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า ใส่เห็ดขอนลงไปได้ตามชอบ นอกจากเห็ดขอนแล้วสามารถใส่เป็นเห็ดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนู คนเห็ดให้จมน้ำแกง จากนี้เราจะรอให้เห็ดสุกดีซะก่อนค่อยมาชิมรสชาติ ทุกคนตอนนี้เห็ดของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ชิมรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้เลย ได้รสชาติแล้วใส่เป็นผักติ้วแล้วก็ใบแมงลัก คนผักให้จมน้ำแกง หูยทุกคน กลิ่นนี่หอมไปห้าบ้านแปดบ้านเลยค่ะ น่าซดมากๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงเห็ดใส่ผักติ้ว รสชาติของน้ำแกงจะมีความนัวแล้วก็เปรี้ยวจากผักติ้วนิดๆนะคะ รับรองซดคล่องคอแน่นอน ถึงจะเป็นเมนูบ้านๆ แต่ถ้าใครได้กินแล้วรับรองว่าต้องติดใจ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ